สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้โด่งอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาไปชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมมั่นใจว่าเส้นทางนี้นะครับ คนมากกว่า 30% ในประเทศไทยนะครับ ต้องเคยมา และต้องเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้ว่ายังจำกันได้ไหมครับ เส้นทางนี้นะครับคือเส้นทางท่องเที่ยวดอยสุเทพครับ เส้นทางนี้ปัจจุบันนะครับจะเป็นยังไงยังสูงชันเหมือนเดิมไหม และวิวข้างทางเปลี่ยนไปขนาดไหน วันนี้จะอัปเดตให้ทุกๆคนได้เห็นพร้อมๆกันครับ ไปครับไปด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือเส้นทางจาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับมุ่งหน้าสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โดยวันนี้นะครับ โด่งจะพาเพื่อนๆนะครับ เริ่มต้นชมเส้นทาง มุ่งหน้า 1004แล้วก็เข้าสู่เส้นทางคดเคี้ยวแบบนี้นะครับไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆชมเส้นทางถึงดอยปุยเลยครับเพื่อนๆ ไปครับไปชมเส้นทางนี้พร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาถึงแยก ตรงนี้แล้วนะครับก็คือการเลี้ยวซ้ายจากตรงนี้นะครับไปที่1004นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรนะครับแต่ที่ดูใน GPS เนี่ย เขาจะขึ้นว่าถนนห้วยแก้วนะครับผมก็เลยขออนุญาตเรียกว่าแยกห้วยแก้วนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับเราจะเห็นป้ายนะครับว่านี่ครับดอยสุเทพตรงไปนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนๆขับมาสักพักนะครับเราก็จะผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่อยู่ซ้ายมือนะครับก็คืออยู่ในเส้นทางนี้เหมือนกันนะครับ พอเลยจากสวนสัตว์เชียงใหม่มาแล้วนะครับเลยมช.มาแล้วด้วยนะครับก็จะเริ่มเป็นเส้นทางขึ้นเขาแบบนี้เลยครับเพื่อนๆจะเห็นป้ายอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะครับ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ครูบานะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเราก็จะเลยขึ้นมาทางนี้เลยนะครับ เป็นทางขึ้นเขาต่อเนื่องนะครับ ไม่สูงชันมากนะครับณเวลานี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะได้พาชมเส้นทางนี้พร้อมๆกันนะครับ การขับขึ้นท่องเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้ เป็นทางขึ้น2เลนนะครับ ลง1เลนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เป็นสายขับรถช้าก็ ยึดเลนซ้ายนะครับ ในเส้นทางตรงนี้นะครับ ลืมบอกเพราะว่า มีคนพื้นที่หลายๆคนนะครับ ก็บอกว่าการขับรถขึ้นมาเที่ยวในเส้นทางตรงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกก็คือระวังนักปั่นจักรยานนะครับ เพราะว่าจะมีนักปั่นจักรยานที่มาปั่นจักรยานในเส้นทางนี้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนทุกคนที่ใช้ในเส้นทางนี้นะครับ เราควรระมัดระวังซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนนะครับ ที่เดินทางในเส้นทางนี้พอเห็นจักรยานก็ไม่อยากหลบให้เขานะครับ เนื่องจากว่ามองว่าตัวเองเป็นรถใหญ่ แต่จริงๆผมอยากให้ทิฐิเรื่องนี้หายไปนะครับ ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่นะครับ เพื่อนๆการเดินทางการใช้เส้นทางร่วมกันเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เรามีน้ำใจแล้วเราแบ่งปันนะครับ อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดทั้งตัวเราแล้วก็ตัวนักเดินทางคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นมีน้ำใจให้กันนะครับ ให้ทางกันเนาะจะได้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ตอนนี้ในเส้นทางนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเหลืออีกประมาณ9กิโลนะครับ เส้นทางสูงชันช่วงนี้ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ใหญ่แล้วก็มีทางหลบกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งนักปั่นจักรยานแล้วก็นักวิ่งนะครับ ที่ใช้เส้นทางนี้ยังไงก็ระมัดระวังช่วยกันนะครับ ทุกๆเส้นทางนะครับ ผมมองว่า ถ้ามองให้สวยงามก็สวยงามครับ ถ้ามองให้อันตรายก็อันตรายเพียงแต่ว่า ความอันตรายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เส้นทางเสมอไปครับ มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะประมาทขนาดไหน เราจะขับรถเร็วขนาดไหน เรา รู้จักเส้นทางนั้นมากขนาดไหน สิ่งพวกนี้เป็นปัจจัยของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆ อะไรที่เราไม่ชินทางนะครับ หรืออะไรที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหรือรถยนต์เนี่ย สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเราไม่ประมาทนะครับ แล้วก็เราก็ชะลอความเร็วลงนะครับ ลดความมั่นใจลงสักนิด พิชิตอุบัติเหตุครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห คดเคี้ยวนะครับ นี่ครับผมรู้สึกว่า <laughs> เป็นเส้นทางที่แบบ เลี้ยวรถคดเคี้ยว คดเคี้ยวเยอะเลยนะครับเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าไม่ใช่ถนนที่เป็นขึ้น2เลนลง1เลนถนนกว้างแบบนี้นะครับ โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยมาตอนเด็กๆเลยครับ ก็จำความไม่ได้นะครับ ความทรงจำในช่วงเส้นทางตรงนี้หายไป เพราะว่าเด็กๆก็มากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเส้นทางช่วงแบบนี้นะครับผมมั่นใจว่า หลายๆท่านอาจจะเคยมาเที่ยวนานมาแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เคยเที่ยวในช่วงไหนนะครับ แล้วเส้นทางเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับว่าเคยเที่ยวช่วงปีไหนแล้วเส้นทางเป็นยังไงนะครับจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของช่วงระยะเวลาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆระมัดระวังนะครับเพราะว่า นักวิ่งนะครับเขาก็จะวิ่งสวนเลนกับรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปชิดขอบเลนทางซ้ายมากเกินไปเนี่ยบางทีเลี้ยวไปแล้วเจอนักวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับเพื่อนๆก็ระวังช่วยกันนะครับเนื่องจากว่าไม่มีหลายทางนะครับ นักวิ่งเขาก็ต้องลงมาวิ่งบนถนนก็เข้าใจกันนะครับแบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถ <laughs> โอ้โห ใกล้ถึงแล้วครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเหลืออีก3กิโลนะครับดอยปุย11กิโลนะครับ พระตำหนักภูพิง7กิโลนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เส้นทางที่ขึ้นมา เหมือนหนังม้วนเดิมๆนะครับขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย แต่ว่าช่วงนี้ความลาดชันก็จะน้อยลงแล้วครับ แต่ก็ยังเป็นทางคดเคี้ยวเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหมีน้ำตกด้วยครับเพื่อนๆเป็นทางน้ำนะครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกก็คือ นักวิ่งนะครับแล้วก็คนออกกำลังกายเนี่ยเยอะนะครับเพื่อนๆในเส้นทางนี้คนออกกำลังกายทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานเยอะจริงๆครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฮึบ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 โอ้ช่วงนี้สูงชันครับ โอ้ช่วงนี้ชันเป็นพิเศษเลย ช่วงนี้ชันมากครับโค้งเมื่อสักครู่นี่แบบ เลี้ยวซ้ายหักคอไก่เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นชันตลอดเลยนะครับ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆพระธาตุดอยสุเทพ โอเคเรามาถึงจุดแรกแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงไปไหว้พระ ไหว้พระธาตุกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
วันนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆไปเราก็จะไปไหว้พระ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศรอบๆกันนะครับ เพื่อนๆที่มาถึงดอยสุเทพนะครับ อย่าลืมแวะมาชมวิวจังหวัดเชียงใหม่ที่จุดนี้นะครับ เห็นสนามบินเชียงใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้มีหมอกเล็กน้อย อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ
ตอนนี้เราเลยจากตัวพระธาตุมาสักพักแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีบ้านพักนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยากมาพักก็คือขึ้นมาพักตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันครับ ตอนนี้เส้นทางเนี่ยหลังจากพระธาตุขึ้นมานะครับ เส้นทางจะเป็น ขึ้นลงทางเดียวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวน้อยนะครับ ก็เลยไม่ต้องทำทางขึ้นสองทางเหมือนที่จุดที่จะถึงพระธาตุนะครับ ถ้าดูจากกำลังเครื่องยนต์วิ่งขึ้นตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ทางค่อนข้างจะชันนะครับ แต่ผิวถนนดีนะครับ มีหลายทางนะครับ เพื่อนๆสามารถ ขับขี่ปลอดภัยได้นะครับ ในระยะทางช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะแบบเป็นต้นใหญ่ต้นสูงเลยนะครับ ร่มรื่นสวยงามเลยครับเพื่อนๆ แต่ช่วงวันฝนตกเนี่ย น่าจะมีน้ำไหลลงมาบนผิวถนนเยอะนะครับ เพราะว่าสังเกตจากใบไม้นะครับ เหมือนเขาจะไหลมากองๆกันนะครับ แสดงว่าเขาไหลตามกระแสน้ำนะครับ ถ้าช่วงที่มีฝนตกเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ โอ้เส้นทางคดเคี้ยวเหมือนเช่นเคยครับ แต่ว่าคดเคี้ยวน้อยกว่าช่วงที่เราขึ้นมาช่วงแรกนะครับถ้าในความรู้สึกผมนะครับ ผิวถนนก็โอเคนะครับ ไม่แย่เลยขับสบายเลยครับเพื่อนๆ อันนี้โค้งหักศอกขวานะครับ แล้วก็มาหักศอกซ้ายช่วงนี้นะครับ นี่ตรงนี้มีจุดพักรถ สามารถจอดพักรถได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่ารถจะไหวไหมนะครับ เพื่อพักรถเพื่อทำให้รถเขา ไม่เสียหายนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยก็ยังขับได้นะครับ เพราะว่าถ้าถึงจุดที่เขา overheat นะครับ หรือว่าความร้อนขึ้นนะครับ บางทีเวลาเขาพังเขาพังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ค่อยมั่นใจเราก็เจอจุดพักรถเราก็จอดพักก่อนนะครับเพื่อนๆ รถจะได้พาเราถึงปลายทางนะครับ ดีกว่ารถมาเสียระหว่างทางนะครับ เพราะว่าตลอดทริปภาคเหนือในหลายๆจุดนะครับ ผมเจอรถที่ เสียในเส้นทางเนี่ย ทุกเส้นทางเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิดกับเราเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตรงนี้สวยนะครับ มุมนี้ผ่านต้นไม้ใหญ่นะครับ น่าจะตั้งตระหง่านอยู่หลายปีแล้วนะครับ เส้นทางเล็กนะครับ เพื่อนๆขับระมัดระวังนะครับ ต้องขับสวนกันต้องชะลอเลยครับ เพราะว่านี่ครับต้นไม้เขาจะเบียดเข้ามาในเส้นทางนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ถึงตัวพระตำหนักแล้วนะครับ พอเราเดินทางออกจากพระตำหนักนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ดอยปุยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นทางแคบมากนะครับ เส้นทางแบบเป็นเส้นทางเลนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นี่ก็ ขับรถให้ช้าลงมากๆนะครับ เผื่อว่าเวลาที่มีรถสวนมาเนี่ย เราจะได้คำนวณถูกว่าเราควรจะถอย หรือเราควรจะหลบไปตรงไหนนะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่เล็กมากนะครับ เป็นถนนเลนเดียวนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่มั่นใจที่จะขับรถขึ้นมาเองนะครับ ก็สามารถ นั่งรถที่ คนพื้นที่เขามีไว้บริการได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าคนพื้นที่เขาจะรู้ว่าตรงไหนที่เขาหลบกันได้นะครับ หรือตรงไหนที่เขาจอดได้นะครับ นี่ครับเป็นเส้นทางเลนเดียวแคบๆเลยครับ ต้องระวังนะครับ แล้วก็ไหลทางไม่มีนะครับ ถ้าลงไปที่ไหลทางบางจุดเนี่ยฮะบางจุดก็ลึกนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งลงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้ายอดดอยปุยเนี่ยเราเลี้ยวขวานะครับลานกางเต็นท์ก็เลี้ยวขวานะครับ เนี่ยครับเวลาขับรถสวนกันต้องรถต้องคอยจอดนะครับ ถ้าหมู่บ้านดอยปุยก็คือเลี้ยวลงไปตรงนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านเขานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเส้นทางชมวิวก่อนนะครับ ก็คือเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเมื่อสักครู่เราตรงไปคือเป็นหมู่บ้านม้งดอยปุยนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยวขวามาเนี่ยจะเป็น เส้นทางของถนนชมวิวนะครับ ส่วนตัวที่วันนี้เลือกที่จะขับรถขึ้นมา เพราะว่าผมมาในวันธรรมดานะครับ นักท่องเที่ยวจะมาใช้ ถนนเส้นนี้กับเส้นทางนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากไม่ใช่วันหยุดนะครับ เลยตัดสินใจที่จะขับรถขึ้นมาเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายกางเต็นท์นะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ มีจุดกางเต็นท์ให้นะครับ โอ้เนี่ยอันตรายมากนะครับ แต่ว่าเราก็ค่อยๆไปนะครับ เพื่อนๆ ถ้าตรงไหนมันหลบกันไม่ได้ก็ ถอยหลังนะครับ ไปหาที่ที่มันหลบกันได้นะครับ ตรงนี้ดินถล่มนะครับ นี่ครับเขาจะมีป้ายสัญลักษณ์นะครับ ให้สัญญาณแตรนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เดินทางมาในจุดนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่เห็นโค้งอย่างนี้ฮะก็ให้สัญญาณแตรแบบนี้ครับ เพื่อบีบให้รู้ว่า มีรถที่กำลังจะสวนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินสัญญาณแตรนะครับ เพื่อนๆที่ใจร้อนก็ใจเย็นๆกันนะครับ <laughs> ว่า เขาบีบแตรไล่เราหรือเขาบีบแตรให้เราถอยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่นะครับ ก็คือเขาอาจจะบีบแตรเพื่อให้สัญลักษณ์เรานะครับ ว่ามีรถสวนมานะครับ เส้นทางในจุดชมวิวเนี่ย เห็นเขาบอกว่าประมาณ2กิโลนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าบนเส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางหลักแบบนี้นะครับ เวลาเราขึ้นเหนือเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินคำว่ากิโลแมวนะครับ อันนี้ ถ้าคำพูดไม่ค่อยสุภาพต้องขออนุญาตนะครับ ที่อันนี้คือที่เขาพูดแซวนะครับ ว่า เฮ้ย2กิโลนี่2กิโลแบบไหน2กิโลกิโลแมวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ หมายความว่าคือในความรู้สึกของคนที่เขาเป็นชาวไทยภูเขานะครับ เวลาเขาพูดถึงกิโลเนี่ย บางทีความรู้สึกมันจะไกลกว่าความรู้สึกของกิโลที่เป็นจริงอะนะครับเขาก็เลยมีคำแซวกันว่า เอ้ย2กิโลนี่กิโลแมวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็ต้องหลบกันแบบนี้นะครับ ต่างคนต่างให้ทางกันขอบคุณครับ นี่นะครับ เวลาเราจะ ผ่านโค้งนะครับ ก็บีบแตรนะครับ แล้วก็ถ้าในเส้นทางแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆปิดเพลงนะครับ ปิดเพลงในรถ ปิดเพลงโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เปิดกระจกลงนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟังเสียงแตรของรถที่สวนมานะครับโหถ้าเพื่อนๆเปิดเพลงดังนะครับ บางทีเสียงแตรที่เขาส่งสัญญาณมา หรือว่ามีรถที่เขา ถอยเขาสวนมานะครับ บางทีเราไม่ได้ยินเสียงเราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เวลา 11 นาฬิกา ประมาณ 11:23 นาทีนะครับ ก็ตีซับเวลาเที่ยงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ บนจุดนี้นะครับ ที่อุณหภูมิที่รถผมวัดได้ก็คือ นี่ครับต้องบีบแตรนะครับเพื่อน อุณหภูมิผมวัดได้ก็คือ 23 องศานะครับ ถือว่าเย็นนะครับ ถือว่าเย็นสบายเลยนะครับ ก็จะมีโค้งหักศอกขึ้นทางชันนะครับ แล้วก็เป็นถนนเลนเดียว เพราะฉะนั้นอย่าลืมบีบแตรนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเขาจะบอกสัญลักษณ์เลยเห็นสัญลักษณ์แล้วก็บีบแตรครับ นี่ ถ้าไม่มีเสียงตอบแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อุณหภูมิลดต่ำลงแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ 22 องศานะครับ ยอดดอยปุยไปทางซ้ายนะครับ บางเส้นทางที่เป็นจุดท่องเที่ยวก็จะมีเป็นทางดินไปได้นะครับ เพื่อนๆที่ขับรถ 4 wheel ก็ น่าจะไปได้นะครับ โอ้โห ด้านขวานี่ เป็นเหวเลยครับเพื่อนๆบอกเลย <laughs> ถ้าพลาดตกลงไปนี่ไม่ต้องเก็บเลยครับรถ น่าจะลงไปลึกมากครับ เคยมีเพื่อนๆส่งข้อความเข้ามาบอกนะครับ ก็คืออันนี้ผมก็ไม่รู้ความเป็นจริงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังเขาบอกว่า ในหลายๆอุบัติเหตุนะครับ ที่ขับรถในเส้นทางแบบนี้นะครับ แล้วด้านขวามือเนี่ยเป็นเหวแบบนี้นะครับ ก็คือ หล่นเวลารถหล่นลงไปเนี่ย เขาจะไม่เก็บรถขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเก็บรถขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะหล่นลงไปลึกมากเนี่ย เวลาเขาเก็บเขาก็จะเก็บแค่ผู้บาดเจ็บหรือร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมานะครับ รถคือเขาจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบนมาตรฐานของการทำงานในรูปแบบแบบนี้นะครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะครับ เวลาที่ขับรถบนเขานะครับ คือทุกคนน่ะ มีฝีมือ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝีมือ แล้วก็มีความเก่งเป็นของตัวเองนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะประมาทมากประมาทน้อยแค่นั้นเองครับ ในเมื่อเรารู้ว่ามันอันตรายนะครับ เรารู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเนี่ย การที่เราจะจอดรถหรือการที่เราจะขับรถให้ช้าลง หรือการให้ทางคนอื่นเขามากขึ้นเนี่ย ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเส้นทางมันดูมืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่จริงๆ คือหมอกนะครับ เพื่อนๆ หมอกที่เขาตีโอบบนยอดภูเขาอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับต้นสนนะครับ สวยมากนะครับ ซ้ายขวา โอ้โหเส้นทางสวยมากครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ผมประทับใจมากเลยครับ ลานกางเต็นท์ดอยปุยอ๋อยอดดอย ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ปิดการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปที่จุดกางเต็นท์แทนนะครับ เพื่อนๆ ในป้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมี ลานกางเต็นท์นะครับ อาหารและเครื่องดื่ม เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ๋อเดินได้ด้วยนะครับ ยอดดอยปุย จุดชมวิว อ๋อ ก็คือ มีเส้นทางเดินเที่ยวธรรมชาติด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวถ้ารอบหน้าผมมีเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมจะมานอนกางเต็นท์ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราเดินชมธรรมชาติพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เราชมเส้นทางก่อนนะครับ จุดนี้มี อาหารมีเครื่องดื่มนะครับ น้ำร้อนบริการนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ก็ซ้ายมือก็คือเป็นลานกางเต็นท์นะครับ โอ้ มีห้องน้ำมีอาหารนะครับ สบายเลย อากาศดีมากครับ หมอกสวยด้วยนะครับเพื่อนๆ
มีลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ แล้วเพื่อนๆก็ยังไปกางด้านล่างตรงนู้นได้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมนี่ห้องน้ำนะครับ ใหม่ ดูสะอาดสะอ้านเลยครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นลานกางเต็นท์จากตรงนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆก็เดินลงไปลานกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มีนะครับ โอ้โหรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยครับ ตอนนี้อากาศเย็น
ดอยปุยนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรนะครับ แล้วก็มีนี่ครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับ บอกอุณหภูมิด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเส้นทางดอยปุย และจุดกางเต็นท์ที่นี่ ตลอดเส้นทางที่เราขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วก็คดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวช่วงสุดท้ายที่จะขึ้นมาถึงตรงลานกางเต็นท์ที่ดอยปุยนะครับ ก็เส้นทางเขาก็จะแคบเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆทุกคนจะสังเกตนะครับว่าผมว่าทุกๆเส้นทางเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่รถไม่อยู่ที่เส้นทางอย่างเดียวนะครับ ทุกๆปัญหาอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่เพื่อนร่วมทางของเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้คนไม่ทะเลาะกันก็คือการเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ คนแต่ละคนมีทักษะที่ไม่เหมือนกัน มีความเก่งไม่เหมือนกัน มีความสามารถไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การที่เราให้อภัยกันตั้งแต่แรก การที่มองเพื่อนร่วมทาง เป็นเหมือนเพื่อนเราจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนร่วมทาง และคนที่ขับรถมาในเส้นทางเดียวกับเราเนี่ย เราจะไม่ทะเลาะกับใครเลยครับ เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นปัญหาแค่เล็กนิดเดียว เพียงแค่ใจเย็นลงแล้วมองทุกๆคนเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ